โอเคครับผมใช้งานได้นะครับผมพี่น้อง ผ่านนะครับ คลิปนี้เป็นว่าโอเคครับ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งไม่เสียครับ เมนบอร์ดเสียครับผมพี่น้อง อาการเสียของมันก็คือ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งมันจะดึงแก๊ก แก๊กดึงอยู่ตลอดนะครับ ดึงแล้วก็ตัด ดึงแล้วก็ตัดนะครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิมาลงคลิปนะครับ คลิป YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้าของ ยี่ห้อ TOSHIBA นะครับ TOSHIBA นี่ครับตัวนี้ ผู้ใดเบิ่งใน YouTube หลายๆท่านเราแก้ไขยังไงก็แก้ไขบ่ได้นะครับยี่ห้อนี้ อาการเพิ่นก็คือขึ้น E64 นะครับ เปลี่ยนเดนน้ำถิ่มแล้วก็บ่หาย ร้อยเดนน้ำถิ่มแล้วก็คือเก่านะครับ เบิดวิธีที่เฮ็ดแล้วนะครับ พี่น้องมาเบิ่งคลิปผมแล้วพี่น้องสิกระจ่างทันทีเลยนะครับ พี่น้องครับ รับรองว่าพี่น้องเบิ่งคลิปผมแล้วนี่ คลิปนี้จบเลยครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาซ่อมกันเลยครับผม นะครับ คำสั่งของ เดนน้ำถิ่มคือคำสั่งตัวนี้นะครับ opto นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมจะซูมมึงให้ใกล้ๆครับ นี่ครับ opto นะครับพี่น้อง opto ตัวนี้มีหน้าที่สั่งเดนน้ำถิ่มให้หยุดนะครับ ให้มันหยุดอยู่ในตำแหน่งที่มันควรหยุดนะครับ R สองตัวนี้สิเป็น R คำสั่งนะครับ คำสั่งมาจาก IC นี่นะครับ พี่น้อง มันจะมี IC อยู่3ตัวนะครับ มันจะสั่งงาน จาก R ตัวนี้นะครับ2ตัว ผ่านไดโอด มันก็จะป้อนคำสั่งมา opto opto ก็จะสั่งงานผ่าน ตัวนี้มาอีกเทื่อนึงครับ หลายคนอาจสิวัด opto นี่วัดบ่คือกันนะครับผมพี่น้อง ผมจะเอามิเตอร์ให้เบิ่งนะครับ มิเตอร์ผมจะปรับอยู่ประมาณ สุดเลยนะครับ พี่น้องมาเขียนมิเตอร์นะครับ สังเกตเบิ่งมือผมนะครับ พี่น้อง นี่คือ opto นะครับ ครับคันกลับข้างมิเตอร์สิบ่ขึ้นนะครับผม เพราะมันเป็นไดโอดชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็น ไดโอดแบบ IC นะครับ ไตแอคครับเขาคล้ายๆไตแอค มันจะมีคำสั่ง มันเป็นไดโอดชนิดซีเนอร์ไดโอดนะครับ ตัวนี้ขึ้นน้อยนึงนะครับข้างหนึ่ง กลับข้างมันสิบ่ขึ้นนะครับพี่น้อง อันนี้คือใส่ได้นะครับผม ต่อไปก็ร้อย R นะครับพี่น้องแต่ละตัวนะครับ นี่นะครับ ร้อย R มาเทละตัว ถอดเทละตัวเลยนะครับพี่น้อง ไดโอดพร้อมนะครับ ซีเนอร์น้ำนะครับผม ถอดให้เบิดนะครับ พี่น้องสังเกตมิเตอร์ผมนะครับเขียนมิเตอร์ผมนะครับ ผมสิวัดตัวต้านทานก่อนนะครับ ตัวต้านทาน 39 39K ตัวนี้บ่ขึ้นนะครับพี่น้อง ตัวนี้ขาดนะครับพี่น้องครับ ขาตัวนี้เป็นขาคำสั่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดเบิ่งคู่มันนะครับ คู่มันกับตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ขึ้นนะครับ นี่นะครับขึ้นนะครับพี่น้อง ขึ้นครับผม ตัวนี้ใช้ได้ครับผม อีกตัวนี้ใช้บ่ได้นะครับ ขาดนะครับคำสั่งจาก IC มาบ่ฮอดนะครับ ตัวนี้ไดโอดปรับให้สุดไปเลย ให้วัดไดโอดนะครับผม ไดโอดใช้ได้นะครับ ไดโอดใช้ได้ ซีเนอร์ไดโอด ใช้ได้นะครับพี่น้อง ไดโอดใช้ได้ครับ เป็นการใส่อะไรนะครับพี่น้อง เป็นการประกอบใส่อะไรเข้าไป จะได้ทดลองครับพี่น้อง โอ้ ฮ้อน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  ร้อนมาก ร้อนมาก นี่คือผมเฮ็ดคลิปตัวเดียวให้จบเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าบางคนก็ซื้อมา ซื้ออะไรมา มอเตอร์เดนน้ำทิ้งมาก็คือเก่าครับ อาการเก่า แก้บ่หายครับ เปลี่ยนได้ 2 เดือน 3 เดือนก็คือก็พังคือเก่าครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับระบบแผงมันนะครับพี่น้อง ระบบไฟมันครับ เดี๋ยวผมจะไปลองใส่แล้วครับพี่น้อง บาดนี้ มาครับพี่น้องครับ บาดนี้การประกอบนะครับ ขั้นตอนการประกอบ หลังจากเปิดเครื่องแล้วนะครับ ผมจะลองกดสตาร์ทมันก่อนครับพี่น้อง ก็เบิ่งว่ามันสิทำงานบ่นะครับพี่น้อง มันสิ error บ่นะครับ ว่ามันทำงานปกติบ่นะครับ มันกำลังดึงนะครับ ปรากฏว่าทำงานนะครับพี่น้อง มอเตอร์หมุนนะครับผม มอเตอร์ทำงาน ครับ โอเคนะครับพี่น้อง มอเตอร์หมุนแล้วครับ โอเคครับผม ใช้งานได้นะครับผม พี่น้อง ผ่านนะครับ คลิปนี้เป็นว่าโอเคครับ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งไม่เสียครับ เมนบอร์ดเสียครับผมพี่น้อง อาการเสียของมันก็คือ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งมันจะดึงแก๊กแก๊กดึงอยู่ตลอดนะครับ ดึงแล้วก็ตัด ดึงแล้วก็ตัดนะครับ